ขอต้อนรับสู่ช่องดูดวง Channel ช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม หากท่านใดปฏิบัติตาม ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงอวยชัย ให้มั่งคั่ง ร่ำรวย ถูกหวย3ตัวตรงๆ คิดหวังสิ่งใด จงสำเร็จดังปรารถนาทุกประการเทอญ ดวงดี4วันนี้ มีโชค2ชั้น เฮง2เด้ง เตรียมรับข่าวดี ถูกหวยรางวัลที่1จะเป็นท่านที่เกิดวันไหนบ้าง เชิญไปรับฟังได้เลยค่ะ อันดับหนึ่งสำหรับท่านที่เกิดในวันเสาร์ มีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ ซึ่งเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น มีแนวโน้มจะได้ลาภจากการเสี่ยงดวง หรือได้ลาภลอย โดยที่คุณไม่คาดคิดคาดฝัน จะมากจะน้อยขึ้นอยู่กับผลบุญที่คุณได้ทำมาด้วย ดวงการงานถือว่าเกิดความสำเร็จราบรื่นไปได้ด้วยดี มีโอกาสที่จะได้รถ บ้าน มรดก หรือสร้างทรัพย์สินมรดกได้ แต่ช่วงนี้จะเกิดความรุ่งโรจน์และรุ่งเรืองทางด้านการทำธุรกิจออนไลน์ การค้าการขายดีเยี่ยม กราฟชีวิตพุ่งสุดขีด ความรวยมีมาเยือนอย่างไม่ขาดสาย อันดับ2สำหรับท่านที่เกิดในวันอาทิตย์ ดวงการเงินของคุณอยู่ในเกณฑ์ที่ดี ขึ้นอยู่กับว่าคุณขยันมากเท่าไหร่ ช่วงนี้หยิบจับทำมาค้าขายอะไรก็รุ่ง เป็นเงินเป็นทอง หากมีความกล้าได้กล้าเสีย ล้มแล้วรุก จะสู้แล้วรวย สู้แล้วดีขึ้น ชีวิตจะดีขึ้นอย่างแน่นอน มีเกณฑ์ได้เงินก้อนใหญ่ และรายจ่ายลดน้อยลง มีเกณฑ์ได้ทรัพย์สินเงินทอง หลักแสนถึงหลักล้าน แถมได้รับโชคใหญ่ งวดนี้รวย มีโอกาสถูกซ้ำตัวตรงๆ ชีวิตจะพลิกผัน กลายเป็นเศรษฐีใหม่ 3. สำหรับท่านที่เกิดในวันพฤหัสบดี ช่วงนี้การเงินยังคงดีมาก มีให้ใช้จ่ายไม่ขาดสาย ได้รับการอุปถัมภ์หรือมีเกณฑ์ที่ผู้หลักผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือ ทำให้การเงินและการงานมีความก้าวหน้า ไร้ซึ่งอุปสรรคปัญหาต่างๆ คุณจะมีความอุดมสมบูรณ์ มีกินมีใช้ไม่ขาดสาย แถมช่วงนี้มีเงินเก็บก้อนโตหลักแสนถึงหลักล้าน ชีวิตจะพลิกผันจากร้ายกลายเป็นรวย สิ่งต่างๆจะเริ่มเข้าที่เข้าทาง ดวงรวย ดวงเฮง มาปรากฏอยู่ตรงหน้าแล้ว สุดท้ายนี้ท่านที่เกิดในวันพุธ ดวงชะตาเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ หากใครเคยทุกข์ยากลำบากทางด้านการเงิน หลังจากนี้ลืมตาอ้าปากได้แล้ว การเงินโดดเด่นมากที่สุด เป็นช่วงที่ต้องกอบโกยทรัพย์สิน หรือทรัพย์สมบัติต่างๆ ใครที่ทำมาค้าขายช่วงนี้ มีโอกาสรุ่งโรจน์ได้หยิบจับเงินก้อนโต เงินแสนเงินล้าน เต็มบัญชีอย่างแน่นอน อุปสรรคปัญหาที่เคยมีกำลังจะหมดสิ้น ชีวิตก้าวเข้าสู่ความร่ำรวยแล้ว หากใครชอบเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง มีลุ้นรางวัลใหญ่ โอกาสถูกหวยเป็นของคุณแล้วหมั่นทำบุญ สร้างบุญสร้างกุศลเอาไว้ จะได้มีโอกาสได้รับโชคสองเด้ง ไม่เชื่อไม่ลบหลู่ รู้เชื่อไม่งมงาย หมั่นใช้ปัญญาตริตรอง อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ และกดแชร์ด้วยนะคะ